สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ คือมีช็อตฮาเว้ยพระอาทิตย์ตกสวยดี แต่ว่า มึงเห็นไหม โจรนะครับ อันนี้เป็นโจรนะ ตกน้ำไม่ตายแล้วไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ยังยังเป็นฮาแบบนิดหน่อยนะ เป็นความฮานิดหน่อย มึงดูไอ้นั่น มึงดูไอ้นั่น มึงดูไอ้เชี่ยนั่น มันยืนบนน้ำได้ยังไง ฮะ ไอ้เชี่ยมึงบอกอ่ะอ่ะเฮ้ยต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา ปัง เหี้ย
True, you have no idea.
เหี้ย What the fuck อะฮะ
Best vacation ever.
คุณเห็นไหม เมื่อกี้คุณเห็นไหม ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ จี เอ็ม แน่เลย เข้ามาดูแบบคนซื้อเกมนี้ไปเล่นน่ะ ต้องเป็น จี เอ็ม มาสอดส่องอะไรเงี้ย
Spider-Man! So cool! Hey, Spider-Man!
นี่
Find me later.
โซคูลมากเลย
Got a primo investment opportunity lined up.
คนที่ตกน้ำไปเมื่อ กี้ กระโดดลงไปดูดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนเลย ระหว่างโจรที่ นี่ มันยังไม่ตายเลยนะเนี่ย ผมเป็นคนเตะมันลงน้ำเองอะแต่ไอตัวที่ยืนบนอยู่บนน้ำเมื่อกี้ คืออะไร <laughs> What the fuck โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกคนแห่งกันเลยนะครับ อืม วันนี้ก็แม่ดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ แสงอาทิตย์ตอนเย็นเนี่ยมันช่างจำแมวเหลือเกินนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปทำภารกิจนิดนึงนะครับ อันนี้นี่หลังจากเอ่อเล่นโหมดในเรื่อง ผมคิดว่าโหมดในเรื่องเราจบแล้ว เพราะผมเพิ่งจัดการออโตปุตไปนะครับ แต่ผมจะลงคลิปนี้ก่อนเพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ Prisoner Camp นะครับ เป็นค่ายนักโทษนะครับผม อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบ บอส map ปะบอส map เล็กๆเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นนี้ นี่ Demon Warehouse อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรฐานบอสย่อยอะ่ะ เป็นแบบเป็นพวกแบบโจรย่อยอะไรเงี้ย ตอนที่แบบด็อกออกมันไปปล่อยพวกนักโทษปล่อยปล่อยพวกตัวร้ายของสไปเดอร์แมนอะออกมาใช่ไหม มันก็พานักโทษออกมาด้วยอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้น นี่ฮะ ภารกิจเราก็จะมีแบบ เอ่อ โจมตีทางอากาศห้าครั้ง แล้วก็ใช้ทิป ใช้ทิป ใช้ทิปกับศัตรูอะอย่างนี้เหรอ ใช้ทิปแท็บ ไม่ใช่ ไม่ใช่แท็บอะ อาจจะเป็นแบบเครื่องยิงใหญ่ป่ะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ เออ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใส่ชุดแบบมือชุดแดงมาเลย ขอใส่ชุดที่มันแบบ เออ ดูแบบ เอาแบบนักโทษอะไรเงี้ยจัดการนักโทษอะ ชุดนี้ก็ได้นะชุดนี้แบบเออ ไม่ได้ต้องแบบต้อง dark กว่านี้ เราจะไปจัดการนักโทษเลยนะเว้ย อันนี้ก็โอ้โห มือปืนรับจ้างเลยอะ อันนี้ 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 No Way Home ปะอันนี้ ไปจัดการนักโทษเราต้องเอาชุดโหดๆไปหน่อย ไอยชุดนี้ก็ได้นะ <laughs> ยี่มันโหดตรงไหนวะเฮีย What the fuck มาก่อน โอเค เอ้ยมันมีให้แบบกดอีกแล้วเมื่อกี้ เรารับ quest ไม่ทันเหรอหรือว่าไงเมื่อกี้ ไม่ช่างมันเถอะ เฮ้ย
Calling Sable agents stationed in Little Italy. Need a status
ตอนนี้เราอยู่ในฐานมาแล้วนะฮะเอ้ยเดี๋ยวไปจัดการ
update.
จุดแดงๆก่อน
P is five by five, detaining all suspicious persons.
มีใครโอ้โห
Nope. That is not how you treat people in my friendly neighborhood.
อันนี้แม่งน่าจะเสียเลือดอยู่นะเพราะแม่ง ฐานมันใหญ่มากอะ ไม่รู้จะจัดการใครก่อนเลย อุ้ยชิบหายแล้วอย่างนี้มันก็เห็นเด็กกูทำอะไรลงไปเนี่ย นี่ไงพังก่อน ดีแล้วกูพังก่อน
Guys, it's I love New York, not I thug New York.
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดนเห็นครั้งเดียวเลือดกู เลือดกูเกือบหมดหลอดอะ โหแม่ง ดูดิ โหแม่ง กูไม่รู้จะสู้ไงเลยวะ ที่ผมพูดว่าผมจะตายเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยดูดิ กูจะตายละ มึงลงมานี่ โอ้ทับตัวเองอีก อืม พังให้หมดนะ แม่งชุดก็เป็นลางอยู่แล้ว ก็ต้องมาเจออะไรแบบโชคร้ายแบบนี้ อืม โอ้ยเราต้องเล่นแบบจัดการทีละคนว่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่งั้นไม่ไหว โอ้ย โอ้โหโหโห โหแม่งไม่รู้จะเล่นยังไงเลย อ๋อ อืมยิงอยู่ได้ อืม โอ้ย มึง ยิงอะไรนักหนาเลือดเต็มแล้วเว้ย เปิดโหมดอมตะ เออ โอเค เหลือไหม อืมโดดไป อืมมึงโยนมาทำไมฮะ มึงโยนมาทำไมไอ้เปรต อืม ขอเสยหน้าไปหนึ่งที อืม เอาระเบิดไปกินอืม
Bring him down.
อืม ตายไหมตายยัง
Oh, that was amazing. I'm starting to think they just want us all dead.
Thank you. Thank you.
I don't like violence.
เฮ้ย
My husband thanks you,
That was cool.
My kids thank you.
โห รอแล้วกูเกือบตาย เลย
I'm telling everyone about Spider-Man.
เราต้องไปจัดการมือสไนก่อน อันดับแรก มือสไนหันหลังอยู่ แต่มีลูกกระจอกอีกสามตัวโอ้โห
All units, we are getting reports that a riot has broken out.
เก็บตัวนั้นก่อนดี กว่าน่าจะง่ายดี
Officers needed near Civic Center.
เนี่ยแหละเราต้องเก็บตัวนั้นก่อน โอเคข้างบนมีแค่มันตัวเดียว โอเค
Yuri, I ran across some Rikers inmates. They've built a fort. Way better than the ones I used to make out of sofa pillows.
เฮ้ย มีเสียง เก้าอี้แล้วไง
I just had a patrol car call.
อืมวางเก้าอี้ดักกูเหรอ
They tried to step in, but there were too many,
มันเกือบหัน มาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
and we don't have the manpower for reinforcements.
Lucky for you, you've got Spider-Man power. Not bad, huh?
อืม
I should have gone into advertising.
มีอีกไหม โจมตีทางอากาศห้าครั้ง ตัวนั้นกลัวตัวนั้นมันส่องเห็นเราอะ ไปที่อื่นดีกว่า อุ๊ยแม่งไอตัวนั้นมันจะเห็นเราดิ เดินมาละ แล้วแม่งไม่มีที่สูงให้เล่นเลยอ่ะดูดิมันตรงนี้มันก็มันสูง แม่งเลย กูจะเล่นยังไงดีวะใกล้เข้ามายัง เฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะตรงเนี้ย อาจารย์เอ
Sleep it off.
หุบปากแล้วอยู่เงียบๆซะ กูจะสเตล อาจารย์เอ นี่เรียบร้อย เฮ้ยไอตัวนั้นมันกำลังเดินมา ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กู กูโดนมองเห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยมีคนสงสัย เนี่ยรอเตียวเลย มีคนสงสัยเหรอ เฮ้ยเชี่ยมันมาแล้ว สแกน โอเคไกลมาแล้ว อืมมีคนสงสัยน้องๆ มึงสงสัยเหรอ มึงสงสัยอะไรนักหนา เอาเครื่องขึ้นมาพร้อมกันสองตัวจัดการไงเนี่ย อ๋อ อีกคนไปฝั่งนู้น โอเค ไม่เป็นไร ห้ามให้มันรู้ด้วย ไม่งั้นแม่ง มันจะโทรเรียกพวกมายกขยงเป็นฝูงอะ เพราะงั้น อย่าให้มันยกถูหูเด็ดขาดเลย อาจารย์เอ
You literally didn't see that coming.
เรียบร้อย ไอตัวนั้นกำลัง
Heard something.
อืม ต้องรีบจัดการ
This is my kind of vacation.
อ๋อ จริงด้วย เราใช้แท็บไปสองอันนี่ ภารกิจมันขึ้นแล้ว หุ้ยเชี่ย อย่างนี้แม่งก็โดนเจอดิ เกือบแล้วไงกู ตรงนี้ไม่มีเนาะ โอเค ตัวนั้นอยู่ไกลอยู่ แปลว่าตัวนี้เตียวได้ อาจารย์เอ หุ้ย ไอ้ที่มันเจอจนได้ What the fuck โจมตีทางอากาศห้าครั้ง สอง โอ้ shit อืม กูโยนไปไหนวะนะ อืม ถ้ากูล็อกเป้าไว้ที่มึงอยู่นะ มึงไม่รอดแล้ว แม่งแล้วไม่มีใครขึ้นมาเลย โอเค มามึงยิงไหมเลย นั่นแหละ สวย อืม ย่องมา ย่องมา เฮ้ย อย่าตามมาพี่ชาย โอ้โห สู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น <laughs> อุ้ย โอ้ ชิบหายแล้ว มึงก็จะยังไง มึงยิงกูอะฮะ อืม
Reinforcements.
เอาตาย
Okay, sure. I don't need sleep.
โอ๊ย เชี่ยนี่ The fuck อืม ตายไหมอืม อืมตายไหมเอาตกตึกตายอีก อาวุธมึงอะเอามานี่ โอ้ shit มองไม่เห็นอะไรเลย อืมมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ไง ใครยิงอะไรมา อืม เฮ้ย
More inmates!
อันนี้เอาไป กิน
I'm starting to feel weird being the only one not wearing orange.
ฮู้ปิส ระวังนะกูติดแถบไว้ที่มึง แล้วอ่า
Spider-Man, I've spoken to people on the block who say the escapees tried to break into their buildings.
ทำเป็นสลัดแขน สลัดคงสลัด แขนนะมึงทำงั้นทำไม
Fits with what I heard. They want to take one over.
มีอะไรให้ดึงอีก ไหม
They'll be a lot easier to deal with on the street, without hostages.
พอดีเลย นี่ไง
I'm working on it. Talk to you soon.
โอ้ยจะ โอ้ โอ้ยสองเด้ง อืม อืมกระเด็นไปซะ โอ้ อืม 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 นี่สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มึง มึงไม่เข็ดเหรอฮะ นี่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> อืม
Sorry, no entry during the performance.
นี่มึงไปเรียบร้อย <laughs> สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มึงไปอีกตัว <laughs> เฮ้ย มึงก็หล่นไปอีกตัวโอ้ตายหลายคนแล้วเนี่ย เฮีย โอ๊ยโอ้ แม่งมองมองนั้นนักโทษเพลินเลย
Someone get him down here!
โอ้ shit อืมกระเด็นไปดิ Holy shit อืม อาวุธมึงอะเอามานี่ อาวุธมึงเอามานี่ อืม ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> โอ้ตกตายไปดิมึงก็ตกตายไปดิ มายืมระเบิดหน่อยอืม โอ้มันตกลง ไปแล้วนะ
Okay, you guys are really late. I'm afraid there'll be a no-show fee.
มึง
Not going back inside.
ทำไมมึงทำบาปนักโทษด้วยกันเอง What the fuck Oh shit อืมอืม มีอีกไหม มีอีกไหม อืมมีอีกไหม
Let me show you what I got.
อืม มีอีกไหม The fucking shit bro อืม โอ้ shit โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห โดน combo โอ้ โอ้กูโดน combo โอ้ย ขอนี้ก่อนน้อง
Tommy, get up! Come on, get up!
Holy shit
You got a death wish?
อืม
I can help.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ shit โอ้
No one's gonna lock me up again.
โอ้ยยิงพวกเดียวกัน
How are we supposed to fight that?
โอ้ my god โอ้ แม่งเลย กลัวจะไม่ใช้กับดักนะ เพราะมันดูไม่เท่ยังไงล่ะ หาเรื่องให้กูใช้จนได้ อืม อืม
Never going back to prison.
แม่งเอ้ย อืม มึง เดี๋ยวมึงตัวเดียวแล้วสินะฮะ กูจะทรมานมึงให้ตายห่าไปเลย เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม นี่เอาไปดอกหืม fucking stupid fucking น้อยสำหรับกูแล้วตอนเนี้ย อืมอืมมึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ นี่เอาไป อืม อืม
The siege of Manhattan Fortress is over, milady.
Thanks. I'll send some buses to take those guys back to their cells. And please don't call me Milady ever again.
โอ้ย เหนื่อยวะ นี่อย่า เคลียร์หมดแล้วนะฮะตอนนี้ เคลียร์หมดแล้ว เอาตรงนี้ไม่มี ไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยไม่มี demon เหรอ ในแผนที่ย่อยแผนที่ตรงนี้มันไม่มี เออใช่ ถูกละ ไม่มี demon house นะ มีแค่ Freak Hideout อืม ยังเก็บไม่ครบนะเนี่ย เหลืออันนี้แล้วก็อันนี้ภารกิจย่อย โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ mission complete นะครับผมโอเคฮะทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป แล้วเจอปืน ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้